คือส่งเลยครับ
ตรงศาลากลาง
ศาลากลาง โอ้
ของเราตรงไหน
ครับ
ตรงไหน มณีวัน
มาริวัน
ผมปักหวัก
ใช่เมื่อมันเข้ามาสองอันเลยเด้งสอง ไม่พอดีทางกลับผมได้ไง ผมจะกลับบ้านครับ
อ๋อหมดกาวเหรอ
ครับ
ไม่ต่อออเดอร์กำลังดี
ดีดีดีแต่เสียที่ เนี่ย
ต่อเลยออเดอร์กำลังดี
ฝนตกเราไม่กลัว เรากลัวคุณหิวครับผม
ศาลากลางก็ไม่ไกล เอาเลยดีนะพี่ อันนี้ได้กี่ออเดอร์แล้วครับ
โอ้ นี่แหละวินที่29
29โอ้ ได้เยอะเนี่ย
วิ่งจะ8 โมง
8 โมงเช้า โอ้ถือว่าเยอะนะ
เยอะเลยครับ มันต่อเนื่องเนี่ย
ถึงกี่โมงครับเนี่ย
ทุ่มครึ่ง
โอ้
สองกะ
วันนี้จะไม่ได้50-60เหรอ
ไม่ถึงหรอก
ว้าวครับพี่โชคดีครับขอโทษทีครับ